โอเคผมก็กล่าวสวัสดีทุกๆคนกันด้วยเลยนะครับผมก็อยู่กับผมแมจิกทีวีนั่นเองนะสำหรับวันนี้ผมก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวที่ผ่านมานะต่างๆนะครับโอเคนะก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ กด follow และกดติดตามกันด้วยนะครับจนถึง หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเอ็ด subscribe นั่นเองนะผมก็ ซึ่งเป็น subscribe ที่เยอะที่สุดที่ผมทำได้นะตอนนี้นั่นเองนะครับผมก็ หนึ่งพัน ก็ กว่าผมจะมาถึงนี่ก็โอ้สุดยอดโคตรนานนะครับแล้วก็ อ่าถ้าใครยังติดตามอยู่แล้วก็ใครหลายคนอาจจะสงสัยว่าคลิปของผมหายไปไหนนะครับผมเลยก็สอนโหลดเกม Far Cry ห้าอะไรนู่นนี่นั่นนะครับผมทำไมมันหายออกไปช่องนะครับผมแล้วก็ แล้วใครก็อาจจะสงสัยว่าทำไมอ่าผมไม่ได้ลงคลิปนะครับผมก็ซึ่ง ซึ่งนะครับผมซึ่งนะครับผมเริ่มเอ่อคลิปสอนโหลดเกม Cyberpunk นะครับสองศูนย์เจ็ดเจ็ดนั่นเองนะครับผมซึ่งมันโดนแจ้งเตือนว่า เนื้อหาไม่ปลอดภัยนั่นเองนะครับผมก็เลยทำให้ช่องของผมโดนแบนไป เจ็ดวันนั่นเองนะครับผมนะฮะ มันเขียน ซี พี สองศูนย์เจ็ดเจ็ด Gameplay Demo Video อะไรเนี่ยนะผมก็ ซึ่งอ่าโดน Cyberpunk อ่าสองศูนย์เจ็ดเจ็ดนี่ก็โดนลิขสิทธิ์ไปเอาโดนอ่าแจ้งเตือนไปนะครับผม ก็เลยทำให้ช่องของผมโดนแบนเจ็ดวันนะครับไม่ได้ลงคลิปเจ็ดวันแล้วก็ อ่า พอมันถัดจากเจ็ดวันต่อมานะวันนี้ก็ถึงครบกำหนดเจ็ดวันแล้วก็จะลงคลิปได้ปกตินะครับ ก็เลยลงคลิปสอนโหลดเกม Adventure ไปนะครับผมซึ่งมันก็เคยโดน แจ้งเตือนไปแล้วนะครับผมแล้วก็ <coughs> คลิปโดนแจ้งเตือนเยอะมากนะครับผมทำให้อ่าช่องของผมมัน ผมก็ทำการลบคลิปทั้งหมดออกไปแล้วแต่มันก็ มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเพราะว่ามันก็จะบอกว่า ประกาศแจ้งเตือนจะหมดอายุ หลังผ่านไปเก้าสิบวัน อะไรวะเออใช่แล้วและ การลบคลิปไม่เป็นการอ่านำประกาศเตือนออกนั่นเองนะครับผมซึ่ง มันก็มีเกมที่ผมสอนโหลดนะครับมันก็โดนแจ้งเตือนไปเยอะมากนะครับทำให้ผมได้ลบคลิปไปแล้วก็ ไม่รู้ว่าช่องเราจะบินเมื่อไหร่นะครับผมนะอันนี้ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ ซึ่งเอ่อไม่รู้ว่าช่องจะบินเมื่อไหร่ผมก็เลยอ่า จะมาอ่าบอกว่านะครับถ้าใครอยากจะดูผมเล่นเกมก็สามารถอ่า ติดตาม ช่องสำรองผมได้นะครับผมจะทิ้งไว้ใต้ description นะครับผมซึ่งมีผู้ติดตามอยู่แค่ห้าสิบสามคนนั่นเองนะครับผมนี่สุดยอดแล้วนะฮะยังไม่ถึงร้อยคนเองนะครับ ซึ่งช่องนี้มาถึงพันคนนี่สุดยอดมากเลยนะครับผมโอ้โห งั้นก็เลยขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามผมด้วยนะครับผมถึงให้กำลังใจก็มีมากมายนะครับ มีคนมาคอมเมนต์อะไรเยอะแยะมากมายทำให้บางครั้งก็ คอมถ้าผมไม่ได้ตอบคอมเมนต์ใครก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าแจ้งเตือนไม่ค่อยจะขึ้นเท่าไหร่นะครับ โอเคนะฮะถ้าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าช่องมันจะบินเมื่อไหร่นะครับก็เลย ถ้าใครอยากจะดูผมเล่นเกมก็สามารถไปดูช่องสำรองผมได้นะครับผมนะ แล้วถ้าใครอ่า ก็เลื่อนเลื่อนดูคลิปสอนโหลดเกมได้นะครับผมนะ ซึ่งอ่าผมก็จะมาพูดแค่นี้นะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามผมด้วยนะครับผมนะฮะ แต่วันนี้ผมก็มาพูดแค่นี้นะก็ถ้าใครอยากจะไปติดตามช่องก็สามารถไปติดตามได้นะครับช่องสำรองนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมบายครับทุกคน